ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี เรามีรถ หลากหลายรุ่นมานำเสนอนะคะ มีฟอร์ดมีคูโบต้าค่ะ ฟอร์ด 6006 แล้วก็คูโบต้า L4508 DI แล้วก็คูโบต้า 3608 ค่ะ วันนี้เป็นคลิปวันที่ 8 ธันวาคม 2563 นะคะ เรามาดูคันแรกค่ะ เป็นฟอร์ด 6610
T5 เขาเรียก T5
ค่ะ เป็นฟอร์ด 6600 T5 ตัวเต็มนะคะ ฟอร์ด 660 T5 ตัวเต็ม คันนี้ เก็บงานพร้อมใช้ค่ะ เก็บสีเก็บงานพร้อมใช้แล้ว มีเบาะใหม่ให้ค่ะ เปลี่ยนเบาะใหม่ให้แล้ว เปลี่ยนหลังคาใหม่ให้แล้วค่ะ เก็บสีรอบคันค่ะ เก็บสภาพพร้อมใช้ ค่ะ ราคาเราอยู่ที่ 285,000 บาทค่ะ เรามาดูคันที่สองต่อนะคะ เป็นคูโบต้า 4508 DI ค่ะ
เก็บสภาพสวยๆ เปลี่ยนยางให้ใหม่หมด 2259
ค่ะ คันนี้ถ้าเราขายตามสภาพจะราคาอยู่ที่ 245,000 บาทนะคะ ได้ตัวรถได้ดันหน้า ได้ตัวรถได้ดันหน้า แล้วก็หางหนึ่งพวงค่ะ หางห้าแบบนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราเปลี่ยน เบาะใหม่ให้แล้วค่ะ
ยางหน้าใหม่
ยางหลัง 50-60% ค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ค่ะ ส่วนยางคู่หน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ
รั่วซึมเก็บให้หมดแล้วครับ
เช็ครั่วซึมให้เรียบร้อยแล้วค่ะ 245,000 บาท หากคันนี้ต้องการให้เราเก็บสี เก็บงานรอบคันให้ราคาจะอยู่ที่
แถมยางหลังให้ใหม่ด้วย
แถมยางหลังให้ใหม่ด้วยราคาจะอยู่ที่
259,000 บาท
259,000 บาทนะคะ ส่งฟรี300 กม.เช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวจะมาย้ำราคาให้อีกทีหนึ่งนะคะ มาคันที่3เป็นคูโบต้า L3608 ค่ะ คูโบต้า L3608 คันนี้ L3608 ถ้าราคาขายตามสภาพอุปกรณ์ดันหน้า กับหาง5นะคะ 260,000ค่ะ มีเล่มทะเบียนนะคะ
เปลี่ยนเบาะไหม
ยางดี4เส้นค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเบาะให้ใหม่ค่ะตอนนี้เบาะเรายังไม่ทันได้เปลี่ยนแต่ 260,000เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะคะ ค่ะ ยางหลังดีค่ะยางหลัง 80% เลยค่ะยางหลังดี ค่ะยางหน้าประมาณ70ค่ะ 65-70 ค่ะ 260,000ค่ะ L3608 ถ้าอยากให้เราเก็บสีรอบคันนะคะราคาอยู่ที่ 275,000 บาทค่ะ จะเป็นงานสีงานเครื่องแล้วก็หลังคาใหม่ค่ะ275นะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์กันก่อนค่ะ 085-0876581 นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ไปฟังเสียงเครื่องการทำงานของฟอร์ดคันใหญ่ๆคันนี้ก่อนค่ะ 285,000 บาทค่ะ ฟอร์ด T5 ตัวเต็มนะคะคันนี้ เก็บสีเก็บงานพร้อมใช้แล้วนะคะคันนี้ค่ะ Ford T5 ค่ะตัวเต็ม 285,000 บาทค่ะ หลังคาใบเบาะใหม่สีใหม่ค่ะ สวยสดงดงามค่ะคันนี้ โอ้ฝุ่นตลบได้ใจค่ะวันนี้ ฝนทิ้งช่วงเข้าอากาศหน้าหนาวแล้วนะคะดินค่อนข้างที่จะเริ่มที่จะร่วนแล้วค่ะ งานไล่หนักๆต้องหานะคะ ต้องหาใหญ่ๆคันแบบนี้เลยค่ะ
เขาแถมน้ำมันเต็มถังน้ำมันโซล่า6
ค่ะคันนี้ทางเราแถมน้ำมันให้เต็มถังนะคะราคา 285,000 บาทค่ะ ต่อรองได้นะคะหรือมีโปร หรือเรามีโปรอื่นจัดให้นะคะโทรเข้ามาเลยค่ะ 085-0876581 นะคะ น้ำมันโซล่าเต็มถังค่ะ คันที่หนึ่งผ่านไปนะคะ ค่ะเรามาฟังเสียงเครื่องกันคันที่สองนะคะกับคูโบต้า L4508DI ค่ะราคาไม่เก็บสภาพแต่ว่าเราเปลี่ยนยางคู่หน้าให้ใหม่ บวกกับ เบาะใหม่ให้แล้วค่ะ เก็บรั่วซึมให้แล้วราคาเราอยู่ที่ 245,000 บาทนะคะหากเก็บสีรอบคัน บวกกับยางหลังราคาอยู่ที่ 259,000 บาทค่ะทั้งสีทั้งหลังคาใหม่ทั้งยางหลังใหม่นะคะ
หลังคาให้
ค่ะ ไปดูเสียงเครื่องกันนะคะ ดูไฮดรอลิกหน้านะคะ ตัวรถดันหน้าแล้วก็หาง5นะคะ ค่ะคูโบต้า L4508DI นะคะ ราคาตัวรถดันหน้าหาง5เก็บรั่วซึมให้แล้วเปลี่ยนยางคู่หน้าให้แล้วเปลี่ยนเบาะใหม่ให้แล้ว 245,000 บาทค่ะส่งฟรี300 กม.หากจะให้เราเก็บสีเก็บเครื่องรอบคันเช็คทุกจุด สีรอบคันยางคู่หน้ายางคู่หลังเบาะใหม่หลังคาใหม่ ค่ะสีของตัวดันหน้าสีของหางราคาอยู่ที่ 259,000 บาทค่ะ เดี๋ยวไปดูหม้อน้ำกันนะคะ ระบบการไหลเวียนของหม้อน้ำดีมากๆนะคะ ใช่แบตใหม่ไหมนี่ ใช่แบตใหม่ไหม ค่ะเราเปลี่ยนแบตใหม่ให้แล้วนะคะ รถไม่มี ไอระบายนะคะ เครื่องแน่นดีค่ะคันนี้เครื่องแห้งดีค่ะ ใครหาพวก DI อยู่ก็มีคันนี้นะคะน่าสนใจอีกหนึ่งคันนะคะ ถ้างานสีงานเครื่องเราก็จะเปลี่ยนให้หมดนะคะชุดข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ไปต่อกันคันที่สองกันค่ะคันที่สามค่ะ ค่ะมาต่อกันคันที่สามกันค่ะกับคูโบต้า L3608 นะคะ L3608 คันนี้ตัวรถดันหน้า ค่ะ แล้วก็หางห้าตาช้างนะคะใบ22ค่ะ ราคาเราอยู่ที่ 260,000 บาทค่ะราคานี้เก็บรั่วซึมให้แล้วค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนเบาะใหม่ให้นะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ทันได้เปลี่ยนค่ะ ยางนี้4 เส้นค่ะคันนี้ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงเป็นปกติดีนะคะ หากจะให้เราเก็บสี รอบคันเก็บงานรอบคันราคาอยู่ที่ 279,000 บาทค่ะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเข้ามาต่อรองเราได้นะคะ ส่งฟรีในระยะ300 กม.ค่ะ หากเกินคิดกิโลละ10 บาท แต่ก็เกินให้ได้ค่ะนิดๆหน่อยๆค่ะโทรคุยได้ค่ะหรือเราไม่อยากได้อุปกรณ์ตัวไหนอยากสลับตัวไหนเข้าออกก็ได้นะคะทำจุดไหนหรือไม่ทำจุดไหนก็คุยราคาฟิกราคากันใหม่ได้ค่ะ นอกจากรถ3คันที่เอามาทำคลิปวันนี้ทางเราก็ยังมีหน้าร้าน ที่มีสต็อกรถอีกมากมายนะคะ10 กว่าคันค่ะ เก่านอกรุ่นต่างๆรุ่นไซส์มินิ ประมาณ4คันค่ะแล้วก็พวกคูโบต้าไซส์เล็กพวก B รุ่น B ต่างๆ B1 B24 ค่ะก็มีประมาณ2 3 4คันค่ะ แล้วก็มี M 5,000 2คันนะคะ โทรเข้ามาหาเราได้ค่ะ 085-087-6581 ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ในตัว อำเภอวังสามหมอนะคะเส้นที่เราจะออกไปวาริชภูมิค่ะ ร้านเราร้านแรกนะคะ ดูป้ายชื่อร้านดีๆค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ 085-0876581 ค่ะ L3608 ล้อแน่นดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเฮียเจ้าของร้านนะคะ จะมอมๆแบบนี้เลยค่ะ ปลอด ร้านเราคุยง่ายเป็นกันเองนะคะ ระบบน้ำไหลเวียนดีค่ะ แวะมาชมเข้ามาเลือกมาคุยกันได้นะคะ
แห้งดีนะครับ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ แวะมาทานกาแฟทานน้ำเย็นๆก่อนค่ะ บางครั้งจังหวะลูกค้า เยอะดูแลไม่ทั่วถึงก็อย่าว่ากันนะคะ เครื่องแห้งดีค่ะ ไอไม่มีเลยนะคะ ค่ะควันไม่มีเลย ค่ะ วันนี้เราก็ฝากไว้3คันนะคะ มีฟอร์ดคันใหญ่ๆคันหนึ่ง แล้วก็คูโบต้า 4508 DI แล้วก็ L3608 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานว.เจริญแทรกเตอร์ของเราด้วยนะคะ